ตัวแล้ว และเตรียมทวีกำลังแรงขึ้นฝนหนักจ่อถล่มไทยต่อเนื่องและคาดหมายลักษณะอากาศทั่วไปตั้งแต่วันนี้ ห้าถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ห้า กรกฎาคมครับกลับมาติดตามแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับ หลังจากนี้ไปก็ต้องบอกว่าต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนแบบชุกๆหนักๆในหลายพื้นที่นะครับ ยังคงเป็นพื้นที่เดิมๆครับพี่น้องบริเวณภาคเหนือบนอีสานบน รวมถึงบริเวณพื้นที่ที่เคยแล้งฝนในช่วงที่ผ่านมาหลังจากนี้ไปก็มีโอกาสลุ้นฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนล่างภาคเหนือตอนล่างแล้วก็บริเวณภาคกลางในบางพื้นที่บางแห่งนะครับ เพราะว่าจากการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด กรกฎาคมครับก็พบว่าในวันนี้และพรุ่งนี้ครับ ห้า และ หก กรกฎาคม สองวันสุด